นี่คือเมืองหาดใหญ่นะทุกคนคือสภาพตอนนี้แบบบ้านพี่หลังหลังนี้ใช่ไหมครับเมียนมาโอ้เมียนมามาชาอัลลอฮ์จะบอกว่าตรงเนี้ยคือบนสะพานตรงนี้ก็จมนะ ผมชื่อยีนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะเพื่อนๆนี่ด้านหลังผมก็มาพามาดูนะว่าหาดใหญ่อะมันตอนน้ำท่วมหลังจากการฟื้นฟูแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคนเห็นว่าที่เนี่ยน้ำมันไม่ได้ท่วมนะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่สูงนิดนึงทุกคนแล้วก็น้ำก็ไม่ได้ท่วมนะฮะที่ท่วมมันจะเป็นในเมืองหาดใหญ่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าเมืองหาดใหญ่เนี่ยตอนหลังฟื้นฟูอ่าร้านค้าอะไรต่างๆเปิดหรือยังหรือว่ามีร้านไหนที่เปิดแล้วก็ปิดบ้างทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะมีรถมาจอดเยอะมากเลยนะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมอ่ะจะไปละหมาดก่อนละหมาดอัสรีนะฮะที่นี่มันอ่าอยู่ที่สูงทุกคนมันก็เลยเออมีรถเยอะเพราะว่าเวลาช่วงน้ำท่วมอ่ะตัวนี้จะเป็นที่สูงเดี๋ยวเราไปละหมาดด้านในอาคารก่อนนะฮะทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะสนามบินหาดใหญ่ครับทุกคนเมียนมาโอ้เมียนมามาชาอัลลอฮ์อ่าอาฟาน my name is Afan. Yeah, I, I'm I'm student. Uh, university university yeah yeah Thank you. Assalamualaikum. ตอนนี้ผมก็ละหมาดเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมพามาดูในเมืองหาดใหญ่ฮะทุกคนด้านหลังผมจะเป็นคลองอู่ตะเภานะฮะนี่คลองเนี่ยเวลาน้ำท่วมน้ำมันขึ้นสูงมากทุกคนสังเกตขยะขยะเต็มมากเลยทุกคนดูจะบอกว่าตรงเนี้ยคือบนสะพานตรงนี้ก็จมนะดูเละหมดเลยเห็นไหมทุกคนขยะริมถนนสวัสดีครับลุงลุงคุณลุงบ้านอยู่ไหนครับตรงนี้เหรอครับบ้านเป็นไงบ้างครับพ้นพ้นสองชั้นเลย
สามเมตรกว่า
โอ้โหแล้วคุณลุงนอนอะไรกินอะไรยังไงครับ
ก็ของแจก
เปลี่ยนเลยเมืองตั้งแต่ดูสวยงามตอนนี้เปลี่ยนเลยหนักที่สุดที่เจอนะเป็นกำลังใจนะลุงโอ้ดูทุกคนสถานการณ์ในเมืองนะครับก็ยังมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่นะทุกคนอันนี้หลังจากที่แบบน้ำท่วมเสร็จแล้วนะฮะผมพาไปดูทุกคนกระทบเยอะมากนะผมว่านะเสาไฟอะไรแบบโอ้โหทุกคนเละหมดเลยเขาบอกว่าตรงเนี้ยสูงประมาณสามสามชั้นอะทุกคนแล้วทุกคนคิดดูบ้านคนที่อยู่ชั้นชั้นเดียวอ่ะจมหมดเลยนะเป็นคลองอู่ตะเภานะฮะทุกคนแต่น้ำมันก็สูงอ่ะสูงจนขึ้นด้านบนนั่นทุกคนตอนนี้ก็คือน้ำลดเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังมีปริมาณน้ำเยอะอยู่นะครับทุกคนอ่ากู้ภัยนะฮะรถกู้ภัยมาช่วยนะครับทุกคนแล้วก็มีร้านต่างๆนะดูทุกคนขยะแล้วก็มีคนขายของนะฮะอ่ารถขนรถน่าจะจมน้ำนะฮะทุกคนน่าจะเป็นตลาดครับเขาเพิ่งเปิดใหม่เลยเขาก็ยังขายนะครับรถมอไซค์อะไรต่างๆจมหมดเลยนะทุกคนบ้านก็คือแบบพ้นหลังคาทุกคนมีร้านตลาดเล็กๆอ่ะทุกคนเอาไว้ขายคนแถวนี้ทุกคนสภาพคือดูไม่ได้เลยทุกคนหนักจริงทุกคนดูสะพานดิดูเละหมดอ่ะทุกคนโหเหล็กอะไรต่างๆโหเละหมดเลยอ่ะทุกคนอันนี้ผมพามาดูแบบมาสำรวจแล้วกันนะในเมืองหาดใหญ่เขาเกิดการฟื้นฟูเรามาดูว่ารัฐบาลเนี่ยเขาฟื้นฟูไว้หรือเปล่าเมืองสะอาดหรือเปล่าโอ้มีเรือจมด้วยทุกคนอ่ามีน้ำไหลลงสู่คลองอู่ตะเภานะฮะชาวบ้านตรงนี้แบบกระทบเยอะมากเลยทุกคนโอ้เพื่อนๆดูดิบนสะพานนะฮะอันนี้แล้วก็เมื่อกี้ผมเจอศพวัวเลยทุกคนตรงนู้นซากศพวัวทุกคนที่ตายแล้วอ่ะโดน ต้นไม้ฝังโดนดินฝังอ่ะทุกคนกลิ่นแบบเหม็นมากทุกคนโอ้โหด้านหน้าผม คือแบบเละหมดเลยนะทุกคนแล้วก็มีรถขับผ่านไปผ่านมาอยู่นะฮะลุงเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเก้าพันเนี่ยพอไม่ลุงเขาก็บอกว่าพอได้แบบล้างบ้านอะไรแบบเนี้ยเขาก็เสียใจแหละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดหนักที่สุดแล้วเท่าที่เขาอยู่มาหาดใหญ่มาห้าสิบปีทุกคนนี่จะเป็นรถโอ้รถน่าจะจมน้ำทุกคนรถจมน้ำอะไรต่างๆเยอะมากเลยทุกคนรถก็คือแบบโอ้โหจมน้ำหมดเลยนะทุกคนเอ้ย <laughs> แล้วก็นี่จะเป็นขยะนะฮะทุกคนผมไม่เคยเห็นเมืองเละขนาดนี้มาก่อนนะฮะทุกคนตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนในชีวิตนะทุกคนโอ้ดูรถด้านหน้าผมนี่ทุกคนนึกสภาพดูดิมันโดนน้ำโดนอะไรแล้วก็เก่าหมดเลยนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาจะพาไปซ่อมหรือว่าเขาจะทิ้งหรือว่าประกันอะไรยังไงนะตอนนี้ผมอยู่ในเมืองหาดใหญ่นะทุกคนผมอยู่ถนนแสงจันทร์นะครับนี่คือจะเป็นสี่แยกแสงจันทร์นะทุกคนโอ้โหดูบรรยากาศก็คือแบบ เพื่อนดูดิหน้าโรงแรมไอ้จะเป็นโรงแรม Mayflower Grand The Hotel ครับผมเขาบอกว่าตรงเนี้ยสูงประมาณสอง สองเมตรได้นะทุกคนคือแบบสูงมากอะทุกคนแล้วก็ดูโอ้โหขยะเยอะมากเลยทุกคนดูดิเพื่อนดูดิตอนนี้ผมอยู่ในเมืองหาดใหญ่นะครับทุกคนตรงนี้น้ำขึ้นสูงมากอะทุกคนดูดิบ้านคนอะไรต่างๆนะติดโคลนหมดเลยอะแต่ละบ้านทุกคนเขาก็ระบายน้ำแบบเรื่อยๆนะฮะสงสารคนหาดใหญ่มากทุกคนไม่อยากจะเชื่อว่าเมืองมันจะแบบเมืองมันจะเละขนาดนี้ว้าวทุกคนเมืองที่เคยสวยงามนะฮะตอนนี้ขยะเต็มไปหมดเลยขยะเยอะมากทุกคนนี่คือเมืองหาดใหญ่นะทุกคนคือสภาพตอนนี้แบบเละหมดเลยทุกคนการใช้ชีวิตต่างๆนะเพื่อนๆดูดินี่เท่านี้เลย
ตอบอยู่ใช่ไหมได้ หนึ่งเมตรได้ไหมสองเกือบสองเมตร
โอ้เกินสองเมตรนะผมว่าน่ากลัวพี่ขอบคุณมากครับพี่
ได้ได้ ได้ได้ครับครับ
มาจากตรังนะครับพี่พี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่ออิมครับ
ชื่อคิมอ๋อจำได้พี่ <laughs> นี่จะเป็นกิมหยงนะฮะทุกคนดูมอไซค์แบบเละหมดเลยอะทุกคนเขายังไม่เปิดไฟ
อิม ครับ
สารมากเลยโอ้เพื่อนๆทุกคนดูร้านค้าต่างๆแบบโหเละหมดเลยอะฝุ่นมันติดเกาะทุกคนแล้วก็โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ฝุ่นติดร้านเขาติดรถเขาแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคนโอ้ตรงนี้ก็ยังมี ขยะเป็นกองเลยนะแล้วก็มีกระจกด้วยนะครับ โอ้ไม่เหลือจริงๆนะบ้านอะไรต่างๆร้านค้าของเขาก็คือแบบจมกับน้ำไปหมดเลยพี่เขาก็น่าจะขายของที่แบบมันจมน้ำแล้วอะทุกคนมันก็เลยวางหน้าตะกร้าหน้าร้านเขาเลยบ้านบ้านพี่หลังหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โหแล้วแล้วคือทรัพย์สินทุกอย่างคือยัง
หน้าบ้านถึงหลังบ้านเอาอะไรไม่ได้เลยต้องกลัวนะ
นี่บ้านพี่เขานะครับชาวบ้านที่เนี่ยได้รับผลกระทบเกือบทุกหลังเลยทุกคนไม่ใช่เกือบนะทุกหลังเลยที่เกือบจะจมมิดหลังคาแล้วก็ชั้นหนึ่งคือจมหมดเลยทรัพย์สินอะไรต่างๆของเขาคือเสียหายหมดเลยนะทุกคนแม้กระทั่งของที่เขาขายไม่มอไซค์รถยนต์แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆที่เขาขวงอ่ะทุกคนคือจมหมดเลยอ่ะหลังจากน้ำลดอะไรต่างๆดูโชเล่ก็จมแบบฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยทุกคนหน้าบ้านของเขารถมอไซค์ต่างๆก็อ๋ออันนี้จะเป็นรถพามาซ่อมนะฮะดูร้านข้าวเพื่อนๆร้านอาหารตามสั่งนะฝุ่นเกาะแล้วก็ของต่างๆเละหมดเลยอ่ะทุกคนดูทุกคน บ้านชาวบ้านนะ สู้ๆนะครับพี่ เป็นกำลังใจนะฮะ หลายบ้านก็ทำความสะอาดนะ แล้วก็อีกหลายบ้านก็คือแบบกระทบกำลังขายของโละของอะไรต่างๆ เพื่อให้หมดบ้านนะทุกคน เสื้อต่างๆจากที่เขาขายประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า หนึ่งพัน เนี่ย คือเขาขายประมาณตัวละ หนึ่งร้อยอ่ะทุกคน แมวทุกคน โดนหมดแต่ทุกคนโซนนี้โซนตลาดกิมหยงนะฮะ บ้านหลายบ้านเนี่ยก็พยายามกองขยะหน้าบ้านนะทุกคนเพื่อให้รถขยะเทศบาลเนี่ยมาเก็บนะฮะก็สังเกตได้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะมีขยะกองอยู่หน้าบ้านแบบสูงมากทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาในตลาดกิมหยงนะทุกคนมาดูสภาพก็คือเละมากอะทุกคนแล้วก็ดูจริงๆมีพี่ๆอาสาหรือว่าทีมงานเขาอะมาล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ตรงนี้ทุกคนแต่ว่าดูสภาพคือจุดดูไม่ได้เลยทุกคน ตรงนี้น่าจะจมชั้นหนึ่งคือมิดหลังคาไปหมดนะทุกคนตอนที่ผมดูคือแบบเหม็นมากทุกคนตอนนี้ ดูนะฮะมีพี่ๆเขากำลังล้างล้างร้านนะฮะทุกคน โอ้ดู มืดหมดอะทุกคน ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะฮะทุกคนผมยังไม่ละหมาดมักริบเลยทุกคนเดี๋ยวผมไปหาที่ละหมาดแล้วก็ละหมาดก่อนนะก็จะได้สบายก็จะเป็นตลาดกิมหยงนะทุกคนย่านเศรษฐกิจของหาดใหญ่นะฮะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุนะหาดใหญ่ทุกคนดูคึกคักมากทุกคนหลังจากน้ำท่วมนะฮะแล้วก็มีจอ แอล อี ดี นะฮะทุกคนถ้าดูไกลๆนี่ แล้วก็เขาก็ขายของคนก็ผ่านไปผ่านมาทุกคนคนเยอะมากทุกคนใหญ่เขาก็เอาเสื้อผ้ามากองทิ้งนะฮะตรงกลางคนก็มาหยิบเต็มไปหมดเลยทุกคนขยะเยอะมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ที่จมน้ำนะฮะคนก็เอามาทิ้งไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุนะฮะก็จะเป็นจุดที่อ่าอยู่ศูนย์กลางของหาดใหญ่นะครับผมนี่คือเมืองหาดใหญ่ย่านเศรษฐกิจของย่านเศรษฐกิจของภาคใต้เลยที่นี่ทุกคนดูดิคนมาเยอะมากเลยใช่ฮะดูทุกคนเขามาเลือกเสื้อผ้านะฮะพี่อันนี้เขาขายหรือว่าเอาฟรีได้แจกฟรีได้เลยเอาได้เลยไหมพี่อ๋อเขาบอกว่าเขาแจกฟรีนะทุกคนเราก็สามารถเลือกเสื้อผ้าได้เลยนะทุกคนมีเสื้อผ้าที่คนทิ้งอ่ะมีอันที่ดีบ้างอันที่ไม่ดีบ้างทุกคนผสมกันไปนะแล้วก็จอก็ยังฉายเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีชาวบ้านชาวอะไรแบบมาเอาเสื้อนะฮะทุกคนเอาเป็นว่าผมพามาดูคลิปหาดใหญ่เพียงเท่านี้กันก่อนนะฮะทุกคนสั้นๆแล้วกันใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะพามาดูบรรยากาศหลังจากที่เขาฟื้นฟูน้ำท่วมนั่นเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงก็ยังคึกคักเหมือนเดิมครับนี่น่าจะเป็นท่อนะทุกคนก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
Wait for me to come home. Loving can heal. Loving.